ดั่งธาราทิพย์สวรรค์บันดาลสร้าง หยาดน้ำค้างแวววาวพราวพฤกษา ทั่วทิวทุ่งแดดระยับงามจับตา แลธารารุ้งสลับประทับใจ ระยับฝนระยิบสายพรายพร่างฟ้า ยามวสันต์ลีลานภาไสว มวลแมกไม้ผลิผลัดระบัดใบ ชื่นฉ่ำใจทอประกายสายพิรุณ
เมื่อลมฝน บนฟ้า มาลิ้ว ต้นไม้พริ้ว ลู่กิ่งใบ เหมือนจะเอ็นรากโลนทนไป แต่เหล่าไม้ยิ่งกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝนหลั่ง เพื่อประทังชีวิตไม่เศร้า น้ำทิพย์สาดเป็นสาย รายพริ้วทิวงาม ทั่วเขตคามชุ่มธารา สาดเป็นสายพรายพริ้วทิวทุ่ง แดดทอรุ้ง อารามตา รุ้งเลื่อมลายร่างกายนภา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ เพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่ง ลงมา จากฟ้า แดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่นยืนยง
เสียงปรบมือให้ด้วยครับสายฝนครับจากโรงเรียนเทศบาล1ทรงพลวิทยานะครับ
ขอบคุณค่ะ
และฟังคอมเมนต์จากครูโรจน์ครับ
บ้านโป่งสวัสดีครับ หายเหนื่อยเนาะ หายเหนื่อยไหมลูกหายเหนื่อยนะครับผมนะฮะก็ ดีใจด้วยที่ผ่านเข้ามาในรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้นะครับผมนะฮะการประกวดก็เป็นอย่างนี้แหละ หนูโชคดีนะผ่านเข้ามารอบชิงชนะเลิศได้ไม่ว่าจะเป็นเวทีเล็กหรือเวทีใหญ่อันนี้เป็นเวทีระดับประเทศโดยส่วนตัวแล้วครูโรจน์เองนะประกวดเวทีไหนก็ตกตั้งแต่รอบคัดเลือกเลย <laughs> นะฮะเคยคิดจะประกวดอะไรก็แล้วแต่ตกหมดนะครับแต่ไม่มีอะไรทำให้ความฝัน หรือว่าความต้องการของครูโรจน์เนี่ย หมดสิ้นไปได้เลย คำคอมเมนต์ของคณะกรรมการเราจะถือว่าเป็นแรงบันดาลใจ เป็นสิ่งที่เราต้องยึดถือและก็เราเอาไปฟันฝ่า อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมพูดให้ฟัง ต้องชื่นชมครับเพลงนี้ชื่อเพลงสายฝนมาในเรื่องของจินตลีลาก่อนครูโรจน์ชอบสีอีกแล้ว ชอบสีฟ้าสีขาวสีที่มันระยิบระยับนะฮะที่มันตัดกันลักษณะแบบนี้ครูโรจน์ชื่นชอบนะครับผมนะฮะแต่ครูโรจน์แปลกใจนิดหนึ่งว่ามีอยู่คนหนึ่งที่เป็นผ้าอันเนี้ยที่อันนี้คือเป็นพิเศษใช่ไหมหนึ่งคนดูไม่ทันว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าน่าจะมีบทบาทอะไรบางอย่างที่เป็นพิเศษใช่ไหมฮะเมื่อกี้นี้ขอโทษด้วยครูโรจน์ตกหล่นไปนิดหนึ่งนะตกหล่นไปนิดหนึ่งก็น่าจะมีอะไรที่เป็นพิเศษตรงนั้นเขาถึงได้ทำมาให้ไม่แตกต่างกันให้แตกต่างกันนะครับ แต่ดูแล้วเนี่ยครูโรจน์ชอบร่ม ที่มาพร้อมกับความระยิบระยับ โอ้เป็นไงสวยงามนะครับ ทีนี้ก็มีไฟมีอะไรมาประกอบกันมีหนำซ้ำร่มยังแทนใช้แทนสายรุ้งด้วยต่างหากซึ่งก็เล่นในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่ามีการจินตนาการมีการ create นะครับของ choreographer ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็แตกต่างไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันว่าเราใช้ร่มแทนสีสันของรุ้งนะครับและการ เคลื่อนไหวของร่างกายต่างๆนานาก็ดูความแข็งแรงนะดูความแข็งแรงดูอะไรต่างๆนานาดูความอ่อนไหวอ่อนช้อยเข้ากันกับเพลงได้ค่อนข้างดีขอชื่นชมจินตลีลาครับผมฮะ ใน part ของนักร้องบ้างสวยงามครับวันนี้หนูมา ในชุดสีฟ้าแล้วก็สวยงามมีมงกุฎสวยงามด้วยนะฮะเสียงของหนูเนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วครูโรจน์เป็นคนคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ วันนี้เราได้ยินสระอาที่ค่อนข้าง เคลียร์ขึ้นมานิดหนึ่งละหนูจำได้ใช่ไหมครูโรจน์บอกว่าต้องการอยากจะให้สระอามีการเปิดปากอีกนิดหนึ่งนะฮะ ครั้งนี้มีเราได้ยินบ้างเล็กน้อยแล้วแต่ว่าต้องไปค่อยๆทำให้มันได้ชัดเจนมากกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะฮะ ช่วงแรกอาจจะตื่นเต้นมั้งนะมันมีโน้ตบางอันเมื่อกี้ตอนแรกที่สะดุดเราก็ตกใจอุ๊ย จะเป็นไหมในทุกๆท่อนไหมอ๋อปรากฏว่าหลังจากนั้นแล้วไม่เป็นนะครับทีนี้ก็ดีขึ้นนะครับหนูมีรอยยิ้มที่ดูแล้วในตอนแรกๆรู้ว่าเอ๊ะมันตึงๆไปนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะมีรอยยิ้มให้ครูโรจน์ไหมเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ได้เศร้าอะไรขนาดนั้นเป็นความชื่นชมสดชื่นมีรอยยิ้มประกอบกันนะครับผมก็ออกมาได้ค่อนข้างดี อยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับหนูไปต่อนะครับการประกวดในครั้งนี้ผลจะออกมาเป็นอย่างไร มันสนุกที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาต่างหาก มันสนุกสนานที่การได้ยินมาซ้อมด้วยกันแล้วก็การได้เข้ามาร่วมกัน ทำงานชิ้นนี้ให้ประสบความสำเร็จผ่านไปได้ด้วยดีผลนั้นมันคือโบนัสที่เราจะได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมนะไปต่อทั้งนักร้องและนักแสดงครับผมไปต่อให้สุดนะครับถ้าหนูชอบจริงหนูรักจริง อะไรก็มากีดกันความสำเร็จของหนูไม่ได้ครูขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครูโรจน์ครับและปรบมือกับน้องๆโรงเรียนเทศบาล1ทรงพลวิทยาด้วยครับ